รื่องประเด็นไหนยังไงบ้างคะ
อ๋อ งานสัมมนาวันนี้เนี่ยเป็นการอธิบายเกี่ยวกับเรื่อง บทเรียนที่เราไปเรียนรู้มาจากประเทศญี่ปุ่น เป็นแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นที่ แหลมโนโตะนะฮะ จังหวัดอิชิกาวะที่ประเทศญี่ปุ่น แผ่นดินไหวเกิดขึ้นเมื่อประมาณหนึ่งมกราคมช่วงปีใหม่พอดีแล้ว แต่เหตุการณ์มันมันเป็นแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ เจ็ดจุดห้า เจ็ดจุดหก ขนาดใหญ่มาก ทีนี้ กว่าทีมเราจะเข้าไปสำรวจได้เนี่ยก็ประมาณสองเดือนให้หลังประมาณเดือนมีนา พอไปเห็นเหตุการณ์เราก็ได้เรียนรู้อะไรต่างๆมากมายก็เลยมาสรุป ถ่ายทอดให้ ผู้ที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้ได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกับเรา นะฮะ การสำรวจครั้งนี้เนี่ยเป็นเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมของศูนย์วิจัยแผ่นดินไหวแห่งชาติ ศูนย์วิจัยแผ่นดินไหวแห่งชาตินี่เป็นศูนย์วิจัยที่เพิ่งตั้งขึ้นมาใหม่ตั้งขึ้นเมื่อเมื่อปีที่แล้ว ประมาณช่วงเมษาของเดือนเมษาของปีที่แล้ว อันนี้ก็อายุประมาณหนึ่งขวบ ในศูนย์วิจัยแผ่นดินไหวแห่งชาติเนี่ยเราก็มีหลายกิจกรรมเช่นจัดสัมมนาจัด ซิมโพเซียมการแลกเปลี่ยนความรู้ระหว่างนักวิจัย หรือว่ามีการความร่วมมือกับนานาชาติ แล้วก็จัดอบรม เกี่ยวกับเรื่องแผ่นดินไหวเนี่ยนะฮะ แต่ว่าการการไปสำรวจเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ ที่มีความสำคัญอีกอีกอันหนึ่งเป็นกิจกรรมอันหนึ่งของศูนย์วิจัยแผ่นดินไหวแห่งชาติ ทีนี้การไปสำรวจแผ่นดินไหวเนี่ย มันมันไม่เหมือนกับไปอ่านข้อมูลจากข่าว ดูภาพจากสื่อมวลชนอะไรเนี่ยตอนการไปเห็นด้วยตาตัวเอง เราจะเข้าใจปัญหาในหลายๆมิติ นะฮะ อย่างเช่นแผ่นดินไหวที่โนโตะเนี่ยเป็นแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ เราเจอ พื้นที่นั้นก็เจอเหตุการณ์หลายอย่างพร้อมๆกัน มีการสั่นสะเทือนของพื้นดินที่รุนแรง สภาพพื้นดินเนี่ยดินดินทรายที่เป็นดินแข็งๆเนี่ยเปลี่ยนเป็นโคลนทรายเหลวๆ อันนี้เกิดขึ้นหลายตำแหน่งทั่วทั้งพื้นที่ แถมยังทำให้เกิดสึนามิด้วย นะมีผลกระทบหลายรูปแบบบางพื้นที่ ก็มีไฟไหม้ตามมา แถมบางพื้นที่ก็มีการยกตัวของแผ่นดินไม่ใช่ยกน้อยๆนะฮะประมาณ สามถึงสี่ เมตร ยกขึ้นมา มีผลกระทบหลายรูปแบบผสมกัน นะเราก็เลยได้ไปเรียนรู้บทเรียนพวกนี้ และได้เตรียมพร้อมรับมือเหตุการณ์นี้ถ้าเผื่อมันเกิดขึ้นในเมืองไทย สำหรับเมืองไทยเนี่ยบางทีหลายๆคนอาจจะคิดว่าเหตุการณ์แบบนี้มันจะไม่เกิดนะ ในเมืองไทยก็มีหลายเรื่องที่เราคิดว่าไม่เกิดแล้วมันก็เกิด เช่น เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วเราคิดว่าเราไม่รู้จักสึนามิเลย มันก็เกิดสึนามิครั้งใหญ่ที่เป็นเหตุการณ์สำคัญของของโลก และของเรานี่ก็กลายเป็นภัยพิบัติที่ทำให้คนเสียชีวิตมากที่สุดเท่าที่เราเคยเจอมา หรือย้อนไปเมื่อ สิบ ปีที่แล้วเราก็เกิดแผ่นดินไหวที่เชียงราย ในขนาด หกจุดสาม นะฮะ ตอนนั้นก่อนก่อนเหตุการณ์นั้นเราก็เคยคิดกันว่าแผ่นดินไหวมันไม่ได้รุนแรงถึงขั้นที่จะทำลายอาคารบ้านเรือน เหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เชียงรายก็เปลี่ยนความคิดเราเหมือนกัน นะฮะ แต่ในสำหรับในแง่มุมของนักวิจัยเองมีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์รู้จักรอยเลื่อนรู้จักแหล่งกำเนิดเนี่ย เราเชื่อว่าแผ่นดินไหวขนาดเจ็ดนี่เกิดขึ้นได้เกิดขึ้นได้ในเมืองไทย เรามีแหล่งกำเนิดเรียกว่ารอยเลื่อนมีพลัง อยู่ในพื้นที่ภาคเหนือ อยู่ในพื้นที่ฝั่งตะวันตกของประเทศไทย มีโอกาสที่จะรอยเลื่อนพวกนี้อาจจะเกิด แผ่นดินไหวขนาดเจ็ดได้ซึ่งใกล้เคียง อาจจะไม่ถึงขั้นแผ่นดินไหวที่โนโตะ แต่สามารถทำให้เกิดการสั่นสะเทือนที่รุนแรงมากๆอาจจะทำให้เกิด ดิน สภาพดินทรายกลายเป็นโคลนทรายเหลวตัว นะฮะแล้วก็เกิดไฟไหม้เกิดเหตุการณ์หลายๆอย่างอย่างที่เราเห็นที่ญี่ปุ่นเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นที่เมืองไทยได้ เพราะฉะนั้นการเรียนรู้ บทเรียนจากเหตุการณ์จริงเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สำคัญมาก นะฮะอันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่เรา เรา ตัดสินใจที่คิดจะทำกันแล้วคิดว่าเราจะทำอย่างนี้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆเวลามีเหตุการณ์แบบเดียวกันเกิดขึ้นในอนาคต
อย่างที่เราไปได้เห็นอะไรต่างๆเนี่ยค่ะเราสามารถที่จะนำมาปรับใช้ให้เหมาะกับภายในประเทศเรายังไงบ้าง
ก็เยอะฮะเยอะ หลายเรื่อง อย่างเช่นวันนี้ใช้เวลาอธิบายไปสองชั่วโมงกว่าๆ ก็มีหลายๆประเด็นถ้าถ้าได้นั่งฟังกันนะฮะ แต่ว่าผมผมอาจจะชี้บางประเด็นนะอย่างเช่น ระบบเรื่องสึนามิเนี่ยเขาก็เรียนรู้มาว่าในในกรณีญี่ปุ่นเนี่ยเป็นกรณีที่ ที่เร็วกว่าที่คาดไปเยอะ นะฮะ แต่เขาก็มีระบบที่ประสิทธิภาพสูงมากในการเตือนภัย เขาเป็นระบบเตือนภัยที่เกือบจะ automatic เป็นระบบ automatic ไม่ไม่ผ่าน ไม่ต้องผ่านขั้นตอนการพิจารณาของคนเลย นะฮะทำให้เขาสามารถเตือนได้ภายในสามนาทีหลังจากเกิดแผ่นดินไหว ได้ทำให้ คนได้รับแจ้งได้เร็วมาก แถมเขายังมีระบบที่ถ่ายทอดข้อมูลลง มือถือ นะไม่ว่าจะลงแอปไม่ลงแอปมันก็เข้าถึงหมดเลย ใครมีมือถืออยู่ที่ญี่ปุ่นก็จะได้รับการเตือนอันนี้เรียกว่าระบบ Cell Broadcast เมืองไทยก็มีการพิจารณาจะทำกันแต่ยังทำกันไม่ได้สักที นะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่อง ที่น่าสนใจ ยังมีรายละเอียดอื่นๆเกี่ยวกับเรื่องสึนามิที่เราเรียนรู้มานะฮะ และหรืออย่างเรื่อง สภาพดินทรายเปลี่ยนเป็นโคลนทราย มันเราก็พบว่าในบางพื้นที่เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องสั่นสะเทือนแรง การสั่นสะเทือนแบบที่เราเคยเจอในแผ่นดินไหวขนาดกลางๆอย่างที่เราเกิดที่ จังหวัดเชียงรายเชียงใหม่อะไรเงี้ยนะฮะหรือ จังหวัดอื่นๆในภาคเหนือเนี่ย มันก็สามารถทำให้สภาพดินทรายเนี่ยเปลี่ยนเป็นโคลนทรายได้ แต่มันต้องมีปัจจัยประกอบหลายอย่างมันมันเช่นในกรณีที่เราไปเจอที่เมืองอุจินาดะเนี่ย มันเป็นพื้นที่ที่เป็นดินถมใหม่ที่ เขาเรียกว่าเอาคนมาทำเองคนมาสร้างพื้นที่เอาเอาทรายมาถมที่ เป็นสภาพดินทรายที่มันค่อนข้างหลวมๆไม่มีการบดอัด แล้วมีน้ำทะเลมีทะเลสาบอยู่ใกล้ๆ เลยทำให้มีระดับน้ำใต้ดินสูง แล้วพอเจอแผ่นดินไหวที่ไม่แรงมันก็กลายเป็นโคลนทรายได้ง่ายๆเหตุการณ์พวกนี้มันบ่งชี้ว่าเรื่องนี้เป็นปัจจัยที่ อาจจะไม่ไม่คิดไม่ได้นะฮะมันเกิดง่ายกว่าที่เราคิดไว้เยอะ ในเมืองไทยเราในการออกแบบอาคารต้านทานแผ่นดินไหวเราก็ยังไม่ค่อยคิดเรื่องพวกนี้เท่าไหร่ นะ อีกเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับพวกอาคารบ้านเรือน เราพบว่า อาคารบ้านเรือนถึงแม้ว่าที่เราไปเห็นเนี่ยเป็นบ้านไม้ซะเยอะ แล้วก็มีอาคารที่แบบอาคารคอนกรีตที่ออกแบบโดยวิศวกรอยู่ผสมไปแต่มีจำนวนไม่มาก แต่ถึงไม่มากอะไรเนี่ยอาคารโรงเรียนอาคารสำนักงานอะไรที่เป็นคอนกรีตเนี่ย เสาคานเขาใหญ่โตกว่าอาคารบ้านเรามากแข็งแรงมาก และแถมเขายังมีการเสริมกำลังมีการใส่โครงเหล็กทัสเสริมเข้าไป ทำให้อาคารเขามีการมีความพร้อมมากๆในการต้านต้านรับการสั่นสะเทือนที่รุนแรง นะฮะอาคารไม้ที่ถึงแม้จะสร้างกันมานานแล้วเขาก็มีระบบโครงเฟรมที่แข็งแรง หรืออาคารไม้รุ่นใหม่ๆก็มีการมีผนัง ไม้ที่เป็นสองชั้นและข้างในมีมีแกนไขว้ไปไขว้มาเป็นระบบเบรส ที่แข็งแรงอาคารเขาก่อสร้างได้ด้วย เขาเรียกว่าอะไรฮะมี ลักษณะการก่อสร้างที่มั่นคงแข็งแรงกว่าของเรามาก พอเราหวนกลับมาดูประเทศไทยเนี่ยเราพบว่าอาคารคอนกรีตของเราก็อ่อนแอเสาเล็ก และมีลักษณะอ่อนแอหลายอย่างเช่นชั้นล่างเปิดโล่ง อ่อนแอมาก แล้วก็ อาคารไม้ของเราก็อ่อนแอเช่นเช่นกันจุดต่ออะไรมันไม่ได้แข็งแรงมาก เพราะฉะนั้น เราไม่จำเป็นต้องมีแผ่นดินไหวที่รุนแรงเหมือนที่เราเห็นกันที่ญี่ปุ่นเนี่ยมันก็จะมีความสาย มีโอกาสที่จะเกิดความเสียหายที่รุนแรงได้ในเมืองไทย เรื่องเรื่องต่างๆพวกนี้เป็นเป็นบทเรียนที่เราได้ได้เรียนรู้ นะฮะ ครอบคลุมนี้
อาจารย์มีข้อแนะนำกับ หากเกิดเหตุการณ์ยังไงบ้างครับ
ข้อแนะนำ ก็ความจริงมันก็มาผสมมากับบทเรียนของเรา เพราะอย่างเช่น บทเรียนเกี่ยวกับเรื่องอาคารบ้านเรือนที่ เขาแข็งแรงกับเราเนี่ยเราก็ได้บทเรียนพวกนี้ว่าเราควรจะไปปรับปรุงอาคารเรายังไง หรือว่าสิ่งที่เราพบว่าสภาพดิน ดินแข็งเปลี่ยนเป็นโคลนโคลนทรายเนี่ยมันเกิดเกือบทุกเมืองเลยนะเกิดเกือบทุกๆพื้นที่ที่เราไป มันเกิดง่ายกว่าที่เราคิดกันไว้เยอะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่อาจจะต้องไปปรับปรุงมาตรฐาน ปรับปรุงขั้นตอนการออกแบบของเราให้ใส่ใจเรื่องการออกแบบฐานรากอาคารให้มันดีขึ้น หรือบทเรียนที่เกี่ยวกับเรื่องสึนามิระบบเตือนภัยที่ดีหรือระบบ cell broadcast ก็เป็น เหมือนกับ ข้อมูลหรือว่าไอเดียที่เราคิดว่าถึงเวลาแล้วที่เราต้องไปปรับปรุง ระบบเตือนภัยของเราให้มันเร็วกว่านี้ ถึงถึงตัวคนต่างๆได้มากกว่านี้นะฮะ ความจริงเขาคุยคุยไปถึงเรื่อง ระบบอพยพมีป้ายหนีภัยอะไรเยอะแยะนะฮะก็ก็ลงรายละเอียดเขาเขาอธิบายประมาณสองชั่วโมงครึ่งผมก็ไม่รู้จะสรุปยังไงแบบเร็วๆนะฮะ ก็หวังว่าเราคงจะ ถ้ามีเหตุการณ์แผ่นดินไหวอื่นเราก็คงจะส่งทีมไปสำรวจแล้วก็กลับมารายงาน นะฮะอย่างวันนี้เราจัดที่วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยเพราะว่า target group กลุ่มหนึ่งที่เราเน้นก็คือวิศวกร เพราะวิศวกรจะเกี่ยวข้องกับการออกแบบก่อสร้างอาคารบ้านเรือนสิ่งก่อสร้างต่างๆนะแต่ว่าเราเราก็เปิดกว้างอยากจะให้ผู้ที่สนใจในสาขาอื่นมามาร่วมฟังด้วย นะครับประมาณนั้น
ขอบคุณค่ะ
อาจารย์แล้ว เกี่ยวกับรอยเลื่อนนะมันจะมาถึงประเทศไทยเราไหมนะ
รอยเลื่อนเมืองไทยมีอยู่แล้ว นะฮะรอยเลื่อนเมืองไทยมีอยู่แล้วแล้วเราก็อาจจะ ตอนนี้เรายังรู้จักมันน้อย แต่เท่าที่เรารู้จักมันคือ มันมีโอกาสที่จะทำให้เกิดแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ๆได้ นะฮะ คือผมอธิบายนิดนึงนะ ง่ายๆคือ ในพื้นที่ภาคเหนือและฝั่งตะวันตกเช่นเมืองกาญเนี่ย มีโอกาสที่จะเกิดแผ่นดินไหวประมาณหกเนี่ย เหมือนที่เชียงรายเนี่ยได้เกือบทุกจังหวัด แล้วมันจะเกิดจากรอยเลื่อนขนาดเล็กๆซึ่งเราอาจจะหามันไม่เจอ คือมันอาจจะเกิดในตำแหน่งที่เราไม่ได้คาดคิดเนี่ยเป็นไปได้ทั้งนั้น แต่ว่าเรามีการสำรวจพบรอยเลื่อนที่เห็นชัดเจนเป็นรอยเลื่อน ที่เรามันค่อนข้างใหญ่ แล้วรอยเลื่อนพวกนั้นเนี่ยมีอยู่ประมาณสิบสี่รอยในเมืองไทย นะฮะและบางรอยเนี่ยก็มั่นใจว่าสามารถทำให้เกิดแผ่นดินไหวขนาดเจ็ดได้ เพียงแต่ว่ามันต้องใช้เวลาสะสมพลังงาน เป็นระดับพันปี ถึงจะ มีพลังงานมากพอที่จะระเบิดเป็นแผ่นดินไหวขนาดเจ็ด ทีนี้เนื่องจากมันมีหลายรอยในเมืองไทย ผมก็ประเมินกันคร่าวๆนะว่าเราน่าจะเกิด แผ่นดินไหวขนาดเจ็ดเนี่ยทุกๆสองร้อยถึงสามร้อยปีจะมีมาสักครั้งหนึ่ง เพียงแต่เราเราไม่ใช่หมอดูจะพยากรณ์ได้ว่ามันจะเกิดที่รอยไหน นะฮะส่วนแผ่นดินไหวอย่างเช่นที่เกิดขึ้นที่เชียงราย หกจุดสาม เนี่ยคิดว่าของแบบนั้นเนี่ยน่าจะเกิดได้ทุกๆ สามสิบถึงห้าสิบ ปีสักครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นพวกพวกแบบแบบเชียงรายนี่น่าจะเกิดได้ง่ายกว่า แต่แบบใหญ่ๆขนาดเจ็ดเนี่ยอาจจะต้องรอนานหน่อย ทีนี้เราไม่รู้ว่ามันจะเกิดเมื่อไหร่มันอาจจะเกิดพรุ่งนี้ก็ได้มันอาจจะเกิดอีกสิบปีก็ได้หรืออาจจะเกิดอีกร้อยปีก็ได้ นั้นเราเราก็พยายามเท่าที่ทำได้ตอนนี้ก็คือเตรียมพร้อม นะฮะเอาอาคารบ้านเรือนเอาคนเราให้พร้อม รับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต
อาจารย์มองว่าการนำองค์ความรู้ต่างๆไปใช้ให้อย่างจริงจังเนี่ย มันจะต้องอาศัยองค์ประกอบอะไรบ้างครับ
คือการ มันมันก็ผ่านขั้นตอนแบบนี้คือเราไปรู้ บทเรียนจากต่างประเทศ เราก็นำมาวิเคราะห์ แล้วก็ถ่ายทอด แล้วบางอย่างเราก็ใส่เข้าไปในมาตรฐานของเรา นะครับหรือเราปรับกฎหมายเปลี่ยนกฎหมายให้มันดีขึ้น มันก็ต้องช่วยๆกัน นะฮะ โดยแผนก็เป็นประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในในแผน
ที่ที่
ที่มา เอาบทเรียนมาถ่ายทอดคนที่เกี่ยวข้องไปนั่งฟังเป็นห่วง นะครับ โอเคครับ โอเคครับ เอาถ่ายรูป อ๋อไม่